ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงท่อรถคันนี้ดูนะคะว่าจะเพราะขนาดไหน ถือว่าเสียงเพราะและหนักแน่นมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ต้องมาจัดคันนี้กันเลยค่ะ วันนี้แป้งมี Z เก้าร้อย Special ปี สองพันยี่สิบ จอสี ที เอฟ ที เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร แป้งเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์สี่สูบของคาวาซากิอยู่ หรือกำลังมองหารุ่นนี้สีนี้อยู่ มาดูคันนี้ได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้นอกจากสภาพตัวรถที่คัดมาให้อย่างดีแล้ว จะมีของแต่งที่ติดรถมาพอใช้งานเบื้องต้นนะคะ จะมีตั้งแต่ชิวหน้า กาดหม้อน้ำ กันล้มล้อหน้า กันล้มกลาง ฝาปิดน้ำมันเครื่อง ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกหลัง ฝาปิดกระปุกเบรกหน้า สปูนหลังไว้ครึ่งสแตน ท้ายสั้นแบบพับได้ ยาง Pirelli รุ่น Rosso ทู หน้าหลังเลยนะคะ และก็ได้ท่อไอเสียแบบ slip-on เสียงก็จะประมาณนี้ค่ะ คันนี้ได้จอ ที เอฟ ที สีนะคะ ที่เราสามารถปรับแต่งตัวรถต่างๆ ในโหมดเมนูด้านในได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีไฟหน้า แอล อี ดี ที่เพิ่มไฟ daylight เข้ามา ดูหล่อดูดันไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ แป้งที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร สามารถคล่อมได้ประมาณนี้นะคะ ตัวเบาะจะสูงจากพื้นไม่มากนะคะ ค่อนข้างจะต่ำ ถ้าหากลูกค้าที่ส่วนสูงไล่ๆกับแป้งลองเปรียบเทียบดูจากแป้งได้เลยนะคะ ส่วนน้ำหนักตัวรถสำหรับแป้งนะ ถือว่าไม่หนักมากนะคะ รู้สึกคล่อมได้ไหวอยู่นะคะ รู้สึกได้ว่าเป็นบิ๊กไบค์ที่คล่อมแล้วมั่นใจเลยค่ะ ถ้าลูกค้าที่สนใจสามารถทักหาแป้งได้ทุกช่องทางที่แป้งให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนรถแป้งมีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ rate ผ่อนคร่าวๆตกประมาณเดือนละ ห้าพัน นิดๆ ผ่อนได้ถึง หกสิบ งวดเลยนะคะ ลองติดต่อแป้งเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับร้านเรานิดนึงนะครับ ร้านดีเจริญยนต์นะครับ หลังจากที่จัดโปรลดกระหน่ำไปช่วงท้ายปีนะครับ ซึ่งเอ่อถึงตอนเนี้ยต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ ซึ่งขอให้การสนับสนุนเราทั้งสองคนนะครับ ผมกับแป้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆจริงๆนะครับจากใจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับลูกค้าที่กำลังจะมาซื้อรถเราในอนาคตนะครับ ตอนนี้เราเติมบิ๊กไบค์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็จะช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากมีปัจจัยหลายๆอย่างในตอนนี้นะครับ เช่นอะไรบ้างครับแป้ง
ก็หลักๆจะอยู่ที่อายุของตัวรถนะคะ อายุการผลิตตัวรถ สภาพรถที่ผ่านการใช้งานต่างๆนะคะ เอ่อหลักๆรถที่ร้านนะคะก็จะเน้นซื้อต่อบุคคลแล้วก็เป็นรถบ้านซะส่วนใหญ่ซึ่งตอนนี้ในตลาดรถมือสองมันส่วนน้อยมากๆเลยนะคะที่จะเจอรถบ้านสภาพดีตรงนี้ร้านเราจะมุ่งเน้นไปทางการซื้อรถจากเจ้าของเดิมมือต่อมือนะคะซึ่งทางร้านดีเจริญยนต์ยังเคร่งครัดในเรื่องนี้อยู่นะคะ
ครับดีเจริญยนต์จะได้รับรถบ้านที่เป็นรถบ้านจริงๆนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเรามีบิ๊กรถบิ๊กไบค์รับรองลูกค้าอยู่ ซึ่งในแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก sport car หกร้อยซีซี ตัวในร้านเช่น อาร์ หก แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ เรามีรถสวยๆพร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วก็พวกรถ naked ก็เป็นพวก หกร้อย พัน หลายรุ่นนะครับ หก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ หรือว่าเป็นตัวใหญ่เป็นเลยเป็นพวกแบบเอ่อ Street Fighter
อ่าใช่
เอ่อเป็น Tiger Touring เป็น
ค่ะ
V-Strom อะไรพวกนี้นะครับอืม
ค่ะ ซึ่งทุกคันบอกได้เลยค่ะว่าคัดมาอย่างดีนะคะสภาพสวยกริบทุกคันแน่นอนสำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าติดปัญหาเรื่องเอกสารใดๆนะคะก็ให้ปรึกษาเซลล์แป้งเซลล์แบงค์ได้เลยนะคะเรายิน
ใช่ครับทักมาถามก่อนได้เลย
ใช่เรายินดีหาทางออกและดันให้ทุกเคสเลยนะคะไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ ยังไงเซลล์ก็อยากขายแล้วครับ สามารถพูดกับเซลล์ตรงๆได้เลยครับเอ่อยังไงเซลล์ก็หาช่องทางเพื่อที่จะเอ่อจบให้ลูกค้าอยู่แล้วอืม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งถ้าลูกค้าจะติดต่อทางแป้งนะคะ แอดไลน์เป็น แอท dbigbike หนึ่ง โทร ศูนย์หกหก หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ส่วนพี่แบงค์ค่ะ
ส่วนพี่แบงค์นะครับก็จะมีเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหก หนึ่งหกสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ สามารถแอดไลน์ได้ทั้งเบอร์โทรนะครับ แล้วก็เป็น Line แอดก็ได้ แอท dbigbike สี่ นะครับ หรือว่าจะเป็น WhatsApp แบงก์ก็มีนะครับ นอกจาก Big Bike แล้วนะครับ เราก็มีอย่างอื่นที่รับรองลูกค้าด้วยนะครับ พวกบริการ service เปลี่ยนยาง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ผ้าเบรก แล้วก็เป็นยางของ Bridgestone นะครับ
ยางใส่สปอร์ตพวกแบทแลกนะคะ เรามีทุกขนาดทุกไซส์เลยค่ะ หรือลูกค้าสนใจตัวไหนของ Bridgestone นะคะ ก็สั่งเราได้เลยนะคะ ถือว่าครบวงจรเรื่องยางเลยทีเดียว
เอ่อมีบริการสุดชิลของเรานะครับ มันก็จะมีแบบอะไรนะ
คาเฟ่สวยๆ
อ่า
ชิลๆนะคะมีบอนไซ
เปลี่ยนยางไปนั่งจิบได้เออ
ใช่เปลี่ยนยางเราไปนั่งจิบกาแฟได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถือว่าครบจบที่ดีเจริญยนต์ทีเดียว
ถ่ายรูปสวยๆได้ พาแม่บ้านมาด้วยก็ได้ครับ
<laughs>
สำหรับลูกค้าเรานะครับ เราก็มีบริการนะครับ เช่น เอ่อ ส่วนลดของคาเฟ่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้ามาจองรถเนี่ย แจกฟรีกันไปเลยทีเดียวนะครับ
รีบมาใช้บริการกันเลยนะคะ คาเฟ่สวยต้นไม้เยอะ ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ ส่วนคนที่รักบอนไซก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ รวมไปถึงยังมีช่างตัดแต่งบอนไซคอยสอนให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากตัดแต่งบอนไซคนที่ชอบแนวนี้ลองมาได้ค่ะ
ครับ
รีบเข้ามาที่ร้านดีเจริญยนต์ได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังมีส่วนลดโปรโมชั่น ราคาป้ายจากตัวรถนะคะ ถือว่าลดหลายหมื่นมากๆเลยค่ะ แถมลูกค้าที่มาจองรถตอนนี้นะคะ แจกกาแฟฟรีไปเลยค่ะ
อืม เดินเล่น
มี
เดินเล่นก็เดี๋ยวมาเอาคูปองกับพี่แบงค์ได้ครับ
ค่ะ
ลด ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ
ใช่เดินเล่นก็ได้นะลดตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไปถ่ายรูปสวยๆชิคๆแล้วก็มีบอนไซมีน้ำตกเย็นๆนะครับจิบกาแฟ
สบายชิลฟินเลยค่ะ
ครับ ยังไงนะครับก็ขอฝากร้านเอ่อดีเจริญยนต์และขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการที่ลูกค้าสนับสนุนกับเราตลอดมานะครับยังไงก็ขอขอบคุณพระคุณมากๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ